สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ที่เราเรียนมาทั้งหมดอยู่ในหน่วยฤดูกาลใช่ไหมคะวันนี้คุณครูโบจะมาสรุปฤดูกาลทั้ง3ฤดูกาลให้เด็กๆได้ฟังกันเกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมดเลยที่เราได้เรียนมานะคะจะสรุปเป็นคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้ชมกันแล้วต่อจากนี้เมื่อสรุปเสร็จคุณครูโบก็จะบูรณาการเด็กๆรู้ไหมวันนี้เป็นวันอะไร รู้หรือเปล่าคะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะซึ่งตรงกับวันที่19พฤศจิกายนพอดีนะคะเด็กๆอยากทำกระทงไหมคะไหนตอนเย็นใครอยากไปทำกระทงกับใครอยากทำกระทงแล้วไปลอยกับคุณพ่อคุณแม่บ้างสนใจไหมคะ แล้วคุณครูโบจะบูรณาการ เนื้อหาวันลอยกระทงมาให้เด็กๆได้ชมกันอีกคลิปหนึ่งตามหลังมานะคะเดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปสรุปเกี่ยวกับฤดูกาลกันเลยแล้วก็เราไปชม เนื้อหาของวันลอยกระทงกันประวัติความเป็นมา เพราะอะไรถึงได้เกิดวันลอยกระทงขึ้นการลอยกระทงเพื่ออะไรทำให้แม่น้ำเป็นยังไงบ้างขอขมาใครบ้างแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ประเทศไทยเรามีอยู่ด้วยกัน3ฤดูนะคะเด็กๆ ฤดูร้อน อากาศร้อน แห้งแล้ง และอบอ้าว ฤดูฝน เด็กๆ ไม่ควรเดินตากน้ำฝนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเป็นหวัดค่ะ ฤดูหนาว ว้าว หิมะตก แต่สภาพอากาศแบบนี้ไม่มีในประเทศไทยนะคะ ฤดูหนาวในประเทศไทยมีอากาศเย็น สบาย และในบางพื้นที่จะมีหมอกปกคลุม ดังนั้นเด็กๆ ควรแต่งกายให้เหมาะสมกับตามฤดูกาลนะคะ ฤดูร้อน ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อบาง ระบายอากาศได้ดี สวมใส่สบาย เครื่องแต่งกายที่จำเป็นต้องใช้ เช่น ร่ม หมวก แว่นตากันแดด ฤดูฝน ถ้าเด็กๆจำเป็นจะต้องออกจากบ้านในขณะที่ฝนกำลังตก ก็ควรสวมใส่เสื้อกันฝน หรือกางร่มเพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าหรือร่างกายเปียกฝน จะทำให้เด็กๆเป็นหวัด ฤดูหนาว เด็กๆควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อหนา ถ้าอากาศหนาวเย็นมาก ควรสวมใส่เสื้อกันหนาวทับ หรืออาจใช้เครื่องแต่งกายอย่างอื่น เช่น ผ้าพันคอ ถุงมือ ถุงเท้า เพื่อช่วยให้ร่างกายเด็กๆอบอุ่นขึ้นนะคะ มาเรียนรู้คำศัพท์ในหน่วยฤดูกาล Seasons ฤดูกาล The summer ฤดูร้อน The rainy season ฤดูฝน The winter ฤดูหนาว การดูแลตนเองในแต่ละฤดูกาล หน้าร้อน เด็กๆ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีลักษณะเบาบาง เปิดพัดลมเพื่อคลายร้อน เปิดแอร์ ทานผลไม้ หรือดื่มน้ำมากๆ ถ้าเด็กๆ มีความจำเป็นจะต้องออกจากบ้าน เด็กๆ ควรสวมแว่นตากันแดด ใส่หมวก หรือใช้ร่มกันแดดเพื่อคลายความร้อนนะคะ ในฤดูฝน บางครั้งอาจจะมีฝนตกตลอดทั้งวัน เด็กๆ ไม่ควรออกไปตากฝน หรือไปเล่นน้ำฝนนะคะ ถ้าจำเป็นจะต้องออกจากบ้าน ควรสวมใส่ รองเท้าบูท เสื้อกันฝน หรือมีร่มไปด้วยนะคะ เด็กๆ จะได้ไม่เป็นหวัดค่ะ การดูแลตนเองในช่วงฤดูหนาว ตอนเช้าเด็กๆตื่นขึ้นมา อาจจะออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ สวมใส่เสื้อผ้าที่มีลักษณะหนา นุ่ม และในเวลาตอนกลางคืน เด็กๆ ควรห่มผ้านอนด้วยนะคะ
วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆค่ะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญของไทยนั่นก็คือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาเรียนรู้ความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของประเพณีลอยกระทงกันก่อนเลยค่ะ วันลอยกระทงนะคะจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12ค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะจะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนั่นเองวันลอยกระทงนะคะเป็นวันสำคัญทางประเพณีของไทยเป็นการนำกระทงนะคะไปลอยน้ำเพื่อขอขมาพระแม่คงคาเพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราได้ใช้น้ำและดื่มกินตลอดจนนะคะเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปในแม่น้ำค่ะเด็กๆอยากทราบไหมคะว่าวันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ยใช่แล้วค่ะวันลอยกระทงปีนี้นะคะจะตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 นั่นเองค่ะไปนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมค่ะที่ทำในวันลอยกระทงกันนะคะ กิจกรรมแรกนะคะนั่นก็คือการประดิษฐ์กระทงเล็กใหญ่ค่ะไปลอยในแม่น้ำและการปล่อยโคมลอยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดกิจกรรมประกวดต่างๆค่ะ เช่นการประกวดกระทง หรือว่าการประกวดนางนพมาศนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำค่ะ เช่น กระทงที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ อาจจะเป็นกระทงใบตอง หรือว่ากระทงที่ทำจากต้นกล้วยนะคะเด็กๆ และกระทงขนมปังค่ะ สามารถนำเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะคะ แต่จะมีกระทงบางประเภทที่ไม่ได้รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น กระทงโฟมค่ะ เนื่องจากโฟมนะคะจะมีการย่อยสลายได้ค่อนข้างนานค่ะ จึงไม่นิยมนำมาลอยกระทงกันนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นการทำความสะอาดตามแม่น้ำลำคลองนะคะ เช่น ขุดลอกคูคลองแล้วก็เก็บขยะรอบๆแม่น้ำนั่นเองค่ะ และเด็กๆนะคะไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำค่ะ ให้แม่น้ำเน่าเหม็น ถ้าเราไม่มีน้ำกิน น้ำใช้ เราก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะเด็กๆ วันลอยกระทงปีนี้เด็กๆก็อย่าลืมออกไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะเด็กๆ